กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกับบ่าวเตียงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ บ่าวเตียงผ่านมาทางบ้านหนองเป็ดเนาะก็เห็นสองแม่ลูกคนหนึ่งจักเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย อ่าน่าจะต้อยไข่มดแดงอิหยังหยังสักอย่างนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้อง อ่าไป เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าว่าวิธีการต้อยไข่มดแดงของเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดกันแนวใดเนาะเพราะว่าบ่าวเตียง เห็นแต่เอามาขายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่เคยเห็นตอนไปต้อยเนาะพี่น้องหลายคนก็อาจจะอยากเบิ่งนำกัน สบายดีเอ้ย โดยเฮ็ดหยังอันนี้ฮะ
แม่ไข่มดแดง
อ่าอันนี้บ่แย่ไปขายน่ะ
เออ
โอ้ใช้อันนี้เบิ่งฮะ
บ่ได้
บ่ได้บ่ อืม
หาก็ไป
โดยโดยโดย
เบิ่งยับเบิ่งก็สิ้แหย่เห็นบ่มันสิแหย่ได้บ่นี่
โอ โดยโดยโดยพี่น้องเนาะเพิ่นเอาใช้ยิงแบบซี่บ่นี่
ใช่แย่
โอ
สิถึงบ่ใหม่มันยังบ่ถึง
้ โดย วิธีนี้เพิ่นก็เฮ็ดแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าน
พู้นแหละ
ขายแล้วห้างบ่ได้
โอ้
คือห้างบ่ได้ก็บ่ได้
โดย เออ อ่าโดย อืมนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็ หากะแย่แย่ได้จักหังเอ้ยนี่ แย่ได้จักหัง
สามสี่ห้างน้อย
ป๊าสามสี่หังได้ส่ำนี้
ฮะ
พี่น้องเอ้ยบัดเจ้าแย่ตอนนี้เจ้าจะไปขายตอนไหนนี่
ตอนเช้าเขาแหย่เขาบ่ได้ใส่น้ำมันบ่บูด
โอ้เอาไว้ไปขายมื้อเช้าพู้นบ่
แม่น
อ๋อพี่น้องเอ้ย โหเบิ่งเนาะ
เออ
แล้วก็เพื่อสิได้มามันง่ายๆเนาะ
เออปั๊บเออบุ้งมือจนบาด
อ๋อมันครบบ่น่ะ
เออ ครบแล้วหนึ่งสิบบาท
โอ้พี่น้องเอ้ยคอเราก็จนอันนั้นเบิด
เออเจ็บเท่าไร
ต้องสู้มันต่อสู้มันนี่โดอันนี้เนาะ
อืม
อืม อันนี้ลูกชายบ่
ลูกชาย
สบายดีเด้อพวกล่ะ
สบายดีลูกสบายดีสบายดียกมือ
นมมือเด้อ ชื่อหยังหำชื่อหยัง
สื่อปอง
ชื่อปองบ่ โอ้โดย โดยไปนี่จนค่ำเพราะว่าเพิ่นสิมานี่
อืมประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอ้
ถ้าได้ก็มาบ่ได้แล้วก็มามันไปถึงเลย
โด ยจักได้บ่ได้ก็เสี่ยงเอาเนาะ
เออแม่น
อืม โดยบักหล่ากินบ่ขนมบักหล่า ฮะโดยแล้วฮะโดยเด้อ
โดยใช้อ้ายดูโดยโดย
โดยเอาเอาขนมนี่
ขอบใจเด้อขอบใจไว้ขอบ
นมมือก่อนทุยาก่อนทุยาก่อน
ทุทุกันทุ
เอ
ขอบใจเด้อ
อโดยเอา
ใจเด้อนะบ่าว
โดย โดย
ครบเจ็บซะแล้ว
ป้อเนาะพี่น้องไอ้มดแดงครบ
ต่อจนบาดหมด้
โอ เจ็บได้อเพื่อสิพี่น้องเอ้ยเพื่อสิต่อสู้มา
แม่
เพื่อสิได้กินนี่ก็บ่แม่นง่ายๆเนาะ
เออ
โอ้โหพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ต้องแบบซี้บ่คุมื้อก็ต่อสู้กับมันบ่ซี้บ่
แบบนี้แหละคู่มือค่ะ
อ๋อ
ถ้ามันเลิกลายก็หยุดซะก่อนจะช่องชามมือ
ถ้ามันเจ็บแรงหั้นบ่
มันเจ็บแฮง
อื
ว่าเวลามันเหี่ยวใช่มันออกห่อนไหน
ม โดย โอ้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้มากินมา ขายนี่ก็บ่แม่นง่ายๆเด้เนาะ
<laughs>
คือไปต่อสู้กับมันนี่ดอนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้
สิพาสิพาลูกสิพายับออกยับออก
อย่าใกล้เด้อล่ะเด้อมันคบเจ็บช้ำ
<laughs>
คอตัวเป็นบาดบ่ได้มันคบนะ
เป็นบาทเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้
<laughs>
อ่าก็บ่แม่นง่ายๆเนาะ
มามามาลูกย่าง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  เออย่าง <laughs> ไกลเติบแล้วเพื่อหาเห็นเนาะ <laughs>
โอ้ หมู่นี้ก็บ่มีบ่นำหมู่นี้
มีก็บ่หลาย
เออ
หังแบบเฮาแย่เรื่อยแล้วก็มันง่าย
ต้องเข้าไปในป่าพู้นบ่เอื้อย
แม่น
อืม โดยโดยโดย โอ้เจอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
โอ้
หังก็หังน้อยๆหังบ่ใหญ่
ใช่น่ะเอ้ยคือตาลักแท้เราคือบ่เห็น โอ้พู้นเนาะ
<laughs> หังน้อยๆค่ะ จักมันสิได้หรือบ่ล่ะไข่ลีบ
โดย โอ้แบบที่พี่น้องเอ้ยมันก็คุลงมาจะแยงอะเนาะ เออมีอยู่บ่เอ้ยแบบนี้
ไข่ลีบมัน
ให้รีบบ่
เฮาแย่เรื่อยแล้วเป็นไข่ลีบ
โอ้ สิหารังใหญ่ก็ยากเนาะ
แม่น <laughs>
ถ้าได้รังใหญ่ๆนี่ได้อยู่บ่อันอันจานหนึ่ง
เออได้อยู่
เคยมีบ่จานละสิบพันหั้นใด
เคย เคยมีอยู่แบบน่ะ
โอ้
หักแบบว่าเขาแหย่เรื่อยแล้วบ่ค่อยมี
อืม
ส่วนมากบ่ค่อยเห็นแบบน่ะ
มันทันได้ใหญ่แล้วก็นี่
เออ
ผู้นั้นแหย่ผู้นี้แหย่จั่งซี้บ่
แม่นแม่น
<laughs> โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย อืม แบบนี้แหละเนาะ
แม่น
ที่เพิ่นเอาไปขายขายว่าเตียงซื้อนำริมทางน่ะพี่น้องเอ้ยเพื่อสิไปได้ต่อยได้นี่ก็ต่อสู้กับมันผลึกอยู่ดอกได้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ เดี๋ยวบ่เตียงสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
มันเป็นอันนั้นไข่ดำแหละ
อ๋อ
ไข่ดำหลายกว่า
มันแปลว่ามันใช้บ่ได้บ่แบบนี้น่ะเอ้ย
แม่น
อ๋อมันมันเป็นแมงแหละนี่เนาะ
เป็นแมงใหญ่เลย
โอ
แล้วล่ะมีก็บ่หลาย
้
เป็นไข่ดำแหละเลือกออกมาแล้วล่ะ
อืมแล้วมันก็ไต่ไปบ่แมงอันนี้
ตายไป หามันบ่พอหังไข่
อ๋อ เอ้าอันโตเป็นแม่เป้งหั้นเด้เจ้อเอ้ย
แม่เป้งมันก็มีอีกหังหนึ่ง
อื
แบบหนึ่งอีก
ม โดยโดยโดย
<laughs>
อ่าพี่น้องเอ้ยไปเลาะเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อเดี๋ยวเบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยว พอดีอยู่นำป่าน้ำดอนเลยนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้เจ้าก็ไปต่อยไปซี่คุมื้อบ่นี่
คุมื้อ
โอ้
สิเข้าบ่ไกลเติบ
อยู่ไสนะเจ้าสิเข้าไปในพู้นบ่
ไปทั่วทีป
โอ
ทั่ว้ทีปได้บ่ได้ใกล้พูดไปหลอไปเรื่อยๆ
โดย โดยเอ้าเราสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง
<chuckles>
อ่านำหมู่ใกล้นี่ก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอ่าเพิ่นก็สิเข้าไปป่าลึกเราก็บ่เตียงก็สิขอเดินทางไปแล้วก็
เออ แม่น
อ่าบ่บ่ได้เข้านำเลาดอกพี่น้องเอ้ย
<chuckles> บ่ได้เข้าสิเข้าไปในอีหลีหรอ
อือโดยโดยโดยเอออืมพี่น้องเอ้ยมันก็บ่ง่ายเนาะ
<chuckles> บ่ง่ายเพื่อสิได้
เออที่เราไปเห็นแล้วก็ อยู่ในริมทางหั้นก็ ต่อกิดต่อกี้เนาะ
เอ้ย
บ่เป็นแต่ต่อเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยไปเห็นแบบนี้แล้วก็ โอ้ เพื่อสิหาได้นี่โอ้ๆๆต่อสู้เอากับมันลึกอีหลอพี่น้องเอ้ย
มันดำมัน
อืม
มันทิ่ม
เอ้ย เคยได้อยู่บ่ฮอดฮอดเต็มมันนี่
บ่เคยได้
โอ
บ่ถ้าไปหมดมือก็ได้ชำนี้นี่
้ อ๋อเบิดมื้อหั้นนะ
หมดมือค่ะ
ป๊าพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
บัดผ้านี่เอาไปหยังซะเอ้ยนี่
ไปถือตัวใดกกมันยากละพัน
พันเลย
พันงามัน <chuckles>
ป๊า ไปกับลูกสองคนนี่บ่แต่ละมื้อน่ะ
แม่น <chuckles>
อ๋อ เอาบักหล่าเอา อันคือบ่แกะกินขนมน่ะแกะบ่รอสิแกะให้ หึ เอาบ่ อืมพี่น้องเอ้ยพู้ ป๊าดเจ็บบ่เจ็บมันครบ
เจ็บ
อืมไปไปเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย
เด้อสิไปหาเลาะ
จักห่างจักใดเนาะ
แม่น
โอ้ อืมบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ย ต่อยไข่มดแดงนี่ก็เนาะ เห็ดบ่ออกบ่เอ่ยแถวนี้เขาเขาคือว่าเห็ดออกหลายแท้
ฮะ เฮ็ดออกอยู่หาบ่หลายมันบ่แม่นยามเดือนหก
อ๋อ คือเห็นเพิ่นเอาลงไปขายอึกกระทึกอยู่ซั้นดอก
เออมันหาก็ออกหาบ่หลาย
จักจั่นก็บ่มีบ่
มีหามันฮ้องเป็นช่วงๆได้
โอ้ โดย
มันฮ้องเป็นช่วงๆ
คือบ่ไปติดจักจั่นนะขาย
<chuckles> มันลักติดบ่ได้เฮาติดบ่ได้มันยากอีก
มันก็ยากอันนั้นก็เนาะ บ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องเอ้ย
เฮาเดไม้ใช่มันบินไปแล้วตัวน่ะค่ะ
อืม โดย
ถ้าไปแบบบ่เห็นก็หมดมือแบบนี้แหละบ่เห็นหังแล้วก็ไปแบบนี้แหละ
โอ้ ลางเทื่อบ่เห็นหังก็ไปเบิดมื้อไปสิ
ไปหมดมือไปจิ
โอ้พี่น้องเอ้ย โดย หมุนป่าหมุนดอนไปแล้วเจ้าก็เอาน้ำเอาในไปอยู่บ่นี่
บ่ได้ถือไป
อ้าวพี่น้องเอ้ยไปหิวนะ
บัดคิดอยากบัดคิดอยากแล้วก็ไปแวะเที่ยงไอ้น้องเลย
อ๋อ
ป้าน่ะลุงเขาอยู่ตั้งนานเลยกิน
คิดอยากน้ำแล้วก็หาแวะเถียงพี่น้อง
อา
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็มีมีแต่กกไม้แต่ว่าบ่ได้มีไข่มดแดงได้นี่ก็เนาะเพื่อสิหาได้นี่ก็บ่ง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย
แม่ ไปหาได้ก็ได้ไปหาบ่ได้ก็บ่ได้คือแบบนี้
โอ้
ไปหมดมือแบบนี้แหละหาบ่เห็นแล้วก็บ่ได้
โดย มีอยู่บ่เบิดมื้อนี่บ่ได้จักถ้วยจักอัดก็ได้
บางครั้งก็มีเดะ
โอ
ไปหมดมื้อก็
้
ไปเมื่อยซื่อๆบางมื้อก็ไปเมื่อยซื่อแล้วได้เท่าแต่ส่ำนี้แล้วก็เมือ
โดย บ้านเจ้าก็อยู่บ้านในนี่บ่
แม่น
โอ้มันบ่มีแนวเฮ็ดบ่เอ่ยหรือว่าจั่งใด
ก็บ่มีแนวเฮ็ดแหละมีแต่หาไปซี้แหละ
อยู่บ้าน อ๋อหาออกไปขายไปขายอยู่ริมทางนั่นบ่
พอได้ซื้อเกลือเป็นเออแม่น พอได้ซื้อเกลือแป้งนัวซื้อขนมขนมให้ลูกนี่แหละเวลามีคนขายแหละ
โอ้
เด็กน้อยเขาปันให้เนาะ <laughs> พอได้ซื้อ
อืม บัดอ่าเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่ยามไร่ยามนาก็ได้
ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดก็เฮ็ดนาป้านาลุงยืมนาหมู่เฮ็ด
นาเจ้าบ่ได้มีบ่ซะ
มีเฮ็ดนาอ้ายน้อง
อ้าว โอ้
<laughs>
โดยไปขอโทษเด้อบัดผัวเจ้าไปเฮ็ดหยังบัดนี้
อยู่บ่มีเวียกบ่มีการ
อื ม บ่ได้ไปช่วยกันต่อยหาซี้บ่
เออบางมื้อเพิ่นก็ช่อยบางมื้อก็บ่ได้ช่อยหั้นนะ
อืมเพิ่นก็มีแนวเฮ็ดของเพิ่นอยู่บ่
เออ
โอ้ โดย พี่น้องเอ้ยเจ้าไปนี่ไปผู้เดียวแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็เนาะ
ไปผู้เดียวบางครั้งก็ไปกับพ่อน้อยนี่ช่อยกัน
อื มบ่ได้ไปเป็นหมู่บ่ให้เราย้านว่าไปเป็นหมู่แบบนี้บ่ได้บ่
บ่แยกกันไป
เออย้านว่าชวนกันไป
ไปซี้แล้วไปแล้วก็บ่เห็นแล้วก็พัก
อืม อืม
เบิ่งแม่สิแกะให้มา
พี่น้องเอ้ยโอ้บ่แม่นง่ายๆเนาะ
บ่ได้ง่ายเบิ่งลูกมามาอย่ายอมอย่ายอมมาพี่มา
อืม มันคว่ำเด้อบักหล่า
ขวมได้ลูก
อืม
เอามาแกะให้กินจ้ะ
อืมต้องเข้าไปไปในป่าพู้นแหล้วบัดนี้เนาะ
เข้าในป่าเลิกพู้นแหล้วบัดนี้ยากแล้วไปดีดไม้ดีดหยังแล้วไป
ป๋อ โดยอย่าแล้วเราก็สิเดินทางไปต่อก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะพอดี
แถวแถวแคมป์ที่มันก็บ่มีเด้
อื
ต้องเข้าไปพู้นใน
ม อืมถ้าว่าริมทางแบบแถวนี้มันก็บ่มีเนาะต้องเข้าไปหาอยู่ในอีก
บ่มีปานใดเออ
โอ
เจ้าก็แห้ย่ข้อยก็แหย่แล้วก็บ่มี
เพราะว่าไผก็หาหลายคนเนาะ
แม่น
อืม โดย เอาซะพี่น้องเราขอตัวไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
เจ้าชื่อหยังเอ่ยบ่ได้ถามชื่อถามเสียงเลย
ชื่อดอน
อืมอายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
สามสิบห้าปี
โอ้มีลูกผู้เดียวนี่บ่นี่
มีลูกห้าคน
ห้าคนพู้
ห้าคนน่ะน้อย <laughs> บ่ได้ใหญ่
โอ้
ลื่น
โดยโดยอันนี้ผู้ใหญ่บ่นี่
<laughs> บ่ผู้น้อย
ผู้ใหญ่ชื่อกกน่ะอายุจักปี
อายุสิบสามปี
อื
แต่แต่น้อย
ม
<laughs> บ่ใหญ่
อืม โอ้จักปีนะหมอนี่น่ะ
สี่ปีเลยนะหาคนน้อย
สี่ปีน่ะคือน้อยๆเนาะ เออพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ต่อสู้เพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะ
แม่
โดย เอาซะเราก็เห็นแล้วก็โอ้ยอยากช่วยสนับสนุนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่
เนาะเอาเราสิช่วยเจ้าหนึ่งร้อยบาทเด้อเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดยเอาบักล่ะมานบมือเอานบมือก่อน
ขอบใจหาม ขอบใจเด้อนบมือก่อนขอบใจเด้อขอบใจเด้อว่าลูกขอบใจเด้อ
เอาเงินไปซื้อขนมนี่ อืมเอาเงินไปซื้อขนมซื้อนมสู่สู่อ้ายกินเด้ออันตะบ่าวขอตัวเมื่อก่อนบัดนี้เนาะ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ นะบ่าว ขอบใจเด้อ
แต่ว่าสิไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้มาอ่า เอาขอให้ได้หลายๆเด้อเด้อ โอ้ยโดยพี่น้องเอ้ย
เออ แต่ละมื้อแต่ละวันแบบนี้แหละแหย่
อื
<laughs> จนสิตาย
ม ไปคุมื้อเนาะบ่ไปก็บ่ได้เนาะได้มื้อจักพันไปแต่มื้อ
คู่มื้อบ่ไปก็ มื้อเช้าสามสิบประมาณนี้
อืมสูงสุดนะสามสิบ
สี่สิบสี่สิบห้าสิบ้
โอ
ก็บ่ได้ได้
โดย เพื่อสิซื้อนมซื้อปลาแดกแป้งนัวให้ลูกให้เต้ากินอีกเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ยโดยโดย
ขยามอึดข้าวก็ซื้อข้าวกิน
ซื้อข้าวกิน
ซื้อข้าวกิน
อ๋อ ก็มีอยู่บ่อึดข้าวอึดน้ำก็ได้
มีกูปีนะ
กูปีบ่
กูปี
โอ้
เฮ็ดนาไอ้น้องเฮ็ดนานะบ่าวนะลุงขอเฮ็ดบ่มีนาเอง
เพิ่นให้เธอจักชอบมันน่ะโอ้มันขว่ำนะครับ
เฮ็ดนาเองก็
อืม
ประมาณเช้าชอบเช้าชอบก็บ่กุ้มกิน
หลายคนเนาะลูกก็ห้าคนหกเจ็ดคนทั้งแม่ทั้งพ่อเลยพี่น้องเอ้ย
หลายคน แม่น ความได้ลูก
อืมเอาซะเดี๋ยวยันว่าเสียเวลาไปต้อยไข่มดแดงเดี๋ยวบ่าวเมื่อก่อนเด้อ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ่าวบ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายกันบักละ บ๊ายบายก่อนเอ อโดยโดยจังหวะเห็นเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงผ่านมาทางนี้พอดี
นะ
ขอให้ได้หลายๆเด้อ
เออ
โดย <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ อืมบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทาง อ่ากลับก่อนพี่น้องเอ้ยสิอ่าไปเวียกพุ่นแหละเนาะแต่พอดีบ่เตียงเข้ามาทางบ้าน อ่าน้องเพชรพี่น้องเอ้ย เนาะอยู่ในเมืองอุทุมพรเฮานี่แหละ อ่าพี่น้องเอ้ยพอดี อ่าเข้ามาช่วยเหลือเนาะยายเฒ่าคนหนึ่ง กลับออกมาก็เห็นเลาต่อยนี่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ในนอกหนทางพุ่นน่ะมันมีเพิ่นขายไข่มดแดงเนาะที่บ่เตียงเคยซื้อกับบ่าวบ่าวน้อยบ่าวเสียงน้อยแต่ก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ พี่น้องอาจจะเห็นหลายคนเนาะ อ่าที่ว่าเพิ่น แบบขายหิมถอกหิมทางหั้นน่ะพี่น้องเอ้ย อ่าแบบแบบเป็นสำเร็จรูปแล้วไปเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วไปขายเป็นถาดหั้นนะ อ่าก็มีหลายคนหลายช่องเอาลงแบบนั้นหั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า บ่มี แบบว่าไผยังบ่ ได้ไปถ่ายอ่าสาธิตให้เบิ่งแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องบางคนอาจจะยังบ่เห็นว่าไปสุไปแหย่ไปทั่งแทง แทงเอานี่แบบใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามันก็บ่ง่ายเลยพี่น้องมันบ่ง่ายหนึ่งมาหม้แบบใด บ่ง่ายคือ มันมันหารังก็เพื่อสิเห็นกันเนาะพี่น้องนี่กกไม้นี่ก็มีแต่ป่าไม้หลายแต่ว่าหาก ก็รังมดแดงบ่ค่อยมีเนาะพอไปเจอแล้วไปต่อยมันก็บ่มีไข่มันก็มีแล้วก็สองมาก็คือ แบบไปต่อสู้กับมันน่ะพี่น้องมันก็บ่อยากให้แหย่ไปทั่งมันเนาะมันก็ตอดมันก็ขบมันก็เจ็บพี่น้องเอ้ยคอเลาก็บาดเบิดบ่แม่นง่ายเนาะเอื้อยเพิ่นก็ ถือว่าบ่ง่ายพี่น้องเอ้ยบ่ง่ายบ่ง่ายเนาะเพื่อสิหาเงินได้แต่ละกีบแต่ละอัดอยู่ในบ้านนอกบ้านนาเรานี่พี่น้องเอ้ย ป๊าโต บ่เตียงก็ได้สนับสนุนเอื้อยเพิ่นไปเนาะหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็โอ้น่าสนับสนุนคนดุคนมันจักทำมาหากินพี่น้องนี่เนาะ ก็เอ้าซอยๆกันไปพี่น้องเอ้ยก็ได้มาอ่าถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งพร้อมเนาะ บรรยากาศอ่าสุแหย่ไข่มดแดงเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย อ้าวบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางไปต่อเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง พากันเฮ็ดหยังล่ะ ฮะ พากันเฮ็ดหยังอะน่ะ มาแตโรงเรียนบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า เด็กน้อยเพิ่นกำลังมาแต่ใส่มาแต่โรงเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจอดรถข้างทางหั่น อ่ะบ่เตียงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ก็ขอเดินทางไปต่อแล้วพี่น้องเอ้ยหากินข้าวกินน้ำก่อนแถวนี้ก็บ้านอยู่ทางนอกๆแน่พี่น้องเอ้ยทางแดงเข้ามาเนาะ ก็บ่ค่อยมีหม้องขายข้าวขายน้ำพี่น้องเอ้ยนี่ก็บ่ายสามโมงแล้วแหละบ่เตียงหากินข้าวกินน้ำก็ได้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายเบิดสุขุทุกคนพี่น้อง